และนี่คือไมเคิลโอเว่นนี่ไง ไอเชี่ยมาวะ มาวะ แล้วมาจริง แล้วเขามาจริงไงครับ โอเว่น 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 สีแดงๆ ไมเคิลโอ 3,000 ทอง หวังว่าจะได้คลิป จัดอันนี้ก่อนเลย ไป 500 ตอนนี้เป็นลดราคาอยู่ เปง ซาลิบา อันนี้ นี่ของอะไรอะ ตัวนี้จะได้เป็น ชื่ออะไรวะ ไอตั้น ตัวชื่ออะไรไม่รู้ ก็ซื้อมาเลย ขึ้นไลน์นะครับ ตอนนี้เหลือทองอยู่ประมาณนี้ ทองหายอย่างเร็ว เปิด epic สักครั้งหนึ่งปะ ส่วนตัวอยากเปิดแพ็คนี้สักครั้ง นะ ลอง epic สักครั้งหนึ่ง มา เป็นการขึ้นไลฟ์ที่เร็วมาก โอ้ feature อย่างนี้ feature ครับ โลเบนดีอาร์ตว่ะคุ้มอยู่ อยากได้2ตัว feature ได้โลเบนดีอาร์ตมาตัวเดียว เปิด Player of the Week มา ไปก่อน เอ้ยยังไม่ได้โชว์เลยนะ แต่เราเปิดไปละ top เป้า top เป้า top pack คือฮาแลนด์นะครับ เป็น gold poacher ไอ้นี่ดิ ปีกซ้ายมาดริดนะ ไม่ใช่ top pack ว่ะ ชื่ออะไรครับ บราฮิม ดิอาส บราฮิม ดิอาส แต่คือมัน เม้นมันไม่ขึ้นอ่ะ อ่ะ ตัวแพ็กนะครับ จะมีฮาแลนด์ โก ไอ้นี่ มี ฮาวิเอเลียต ซัวเรส เดียโก้ ตัวที่อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็น ซัวเรสกับฮาแลนด์เนอะ เทียโก้ซิวามาก็ได้นะครับ ไปครับ รอบที่2 อันนี้ไม่น่า top pack อันนี้น่าจะเกลือนะ น่าจะเกลือ เดียโก้ซิวาวะ เอ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น อันนี้เป็นเดียโก้ซิวา ไม่เกลือ ต่อไปอ่ะขอหลุยส์ซัวเรสไม่ก็ฮาแลนด์ถือว่าดี
ว้าว
ต้องมีสูตรปะ เปิดไปเลยไม่ต้องมีซูมมีสูตรหรอก ไปเลยลุ้นเลย เอ้ยไฟวะไอ้เหี้ย อันท็อปแพ็คมาตั้น ไอ้เหี้ยเออดีฮาแลนด์ ว้ามาแล้วฮาแลนด์ครับ ตัวที่เท่าไหร่ของรหัสแล้วไม่รู้ มาไอ้เชี่ยโคตรคุ้มแต่อยากได้เสียดายโซเลสอยู่นะ ไม่เราดวงชงกับฮาแลนด์จริงๆ เฮ้ยต้อง epic อีกรอบเปล่า epic อีกรอบเปล่า เอาปะล่ะ
เอาละเฮ้ยเอาไปเลย โอเว่นโอเว่น
โอเว่นเหรอ โอเว่น
เอา
โอเว่นก็โอเว่นนะขอสูตร สูตรหน่อย สูตรหน่อยพี่ เราหาสูตร เฮ้ย เราเปิดธรรมดาไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วเราค่อยนี่ไง เปิดหยอดไปก่อนหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรกได้นะ ไม่ได้ แม่ไฟโคตรหลอกเลย เบอร์7 ดีฮิม โอเค คืออย่าสิ้นหวังนะครับ มันมีอยู่ครั้งเดียวต้องลุ้นๆ โอเว่นเบอร์อะไรนะ10 วิอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และนี่คือไมเคิลโอเว่นเนี่ย ไอเชี่ยมาวะ มาวะ แล้วมาจริงแล้วเขามาจริงไงครับ โอเว่นโอเว่นโอเว่นสีแดงๆไมเคิลโอเว่นเว้ย เอา รอ ไอสัตว์ไม่ รอมา นึกว่าโอเว่น เอ้า ดับไอ้เหี้ย10 วิ ได้เอเซ่แถมมาว้า500 ทองเอาอะไรดี